สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Thanop ดอท คอม นะครับ Technology for Living Channel ครับสำหรับวันนี้นะฮะผมมีเครื่องฟอกอากาศจากแบรนด์ LightAir ประเทศสวีเดนมานำเสนอกันนะครับ ที่เห็นอยู่ด้านหน้าตรงนี้นี่คือเครื่องฟอกอากาศประเภทประจุลบนะครับ หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า Negative Ion Air Purifier นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันมีอีกชื่อหนึ่งนะฮะก็คือ Electrostatic Air Purifier หรือว่าเครื่องฟอกอากาศประเภทไฟฟ้าสถิตนั่นเองครับ จะสังเกตเห็นนะครับรูปทรงหน้าตาอะไรต่างๆ มาเป็นทรงกระบอกแบบนี้เลยนะฮะ มันจะแตกต่างจากเครื่องฟอกอากาศทั่วๆไปที่ใช้แผ่นกรองอากาศแบบสิ้นเชิงกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับหลักการการทำงานของมันนะครับเป็นอย่างไร แล้วก็มันสามารถที่จะฟอกอากาศได้อย่างไรกำจัดเชื้อโรคในอากาศได้อย่างไรนะครับ แล้วก็วิธีการใช้งานยุ่งยากมากน้อยแค่ไหนนะครับ มีค่าบำรุงรักษาหรือเปล่า เดี๋ยวเราลองไปติดตามชมกันต่อได้เลยครับ สำหรับเครื่องฟอกอากาศ LightAir เครื่องนี้นะครับ เป็นเครื่องฟอกอากาศที่มาจากประเทศสวีเดนนะครับ โดยปัจจุบันนี้นะครับทางบริษัท LightAir เนี่ยก็ได้ถูกบรรจุอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ Nordic Growth Market ของประเทศสวีเดนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในเรื่องของความน่าเชื่อถือคุณภาพการตรวจสอบอะไรต่างๆ ไว้วางใจบริษัทนี้ได้แน่นอนนะครับ บริษัทนี้ได้พัฒนานะครับเครื่องฟอกอากาศประจุลบ แล้วก็ค้นคว้าวิจัยนวัตกรรมด้านอากาศสะอาดนะครับ แน่นอนทำด้านนี้โดยตรงความเชี่ยวชาญ ความ specialized นะครับ หายห่วงอีกด้วยเช่นกันสำหรับหลักการการทำงานของเครื่องฟอกอากาศประจุลบนะครับ ก็คือที่ด้านบนของตัวเครื่องตรงนี้นะครับ มันจะมีเข็มปล่อยประจุนะครับ ที่เรียกว่า Corona Needle นะครับ หรือว่าเข็มปล่อยประจุโคโรนานั่นเอง มีอยู่ทั้งหมด สาม เข็มด้วยกันนะครับ แต่ละเข็มเนี่ยก็จะปล่อยประจุไฟฟ้าลบนะครับออกมานะครับ ซึ่งมันก็จะลอยฟุ้งไปในอากาศแบบทั่วทิศทางนะครับ แล้วมันก็จะไปดักจับเอาอนุภาคขนาดเล็กต่างๆนะครับ ที่ลอยอยู่นี่แหละนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกฝุ่นละอองนะครับ ควันมลพิษ เชื้อไวรัส เชื้อรา อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นมันก็จะไปทำปฏิกิริยานะครับ ซึ่งจะทำให้ฝุ่นเหล่านี้เนี่ยลอยตกลงมาที่พื้นบางส่วน อีกบางส่วนก็จะลอยเข้ามาเกาะที่ตัวดักจับอนุภาคนะครับ ที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า particle collector นะครับเนี่ยที่อยู่ตรงกลมๆตรงนี้นะครับ ที่มีตะแกรงห่อหุ้มอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะมีคุณสมบัติเป็นประจุบวกนะครับ แน่นอนครับเมื่อลบกับบวกเจอกันนะครับ มันก็จะมีความเป็นแม่เหล็กเกิดขึ้น จะมีแรงดึงดูดเกิดขึ้นนั่นเองครับ และแน่นอนอนุภาคเหล่านี้นะครับ หรือสิ่งปนเปื้อนในอากาศเหล่านี้เนี่ย มันก็จะไม่ลอยอยู่ในอากาศอีกต่อไป จะไม่ส่งผลกระทบต่อระบบทางเดินหายใจของเราที่เราจะสูดหายใจเข้าไป ไม่ว่าจะเป็นทางจมูก หรือว่าทางปากนั่นเองครับ โดยอนุภาคขนาดเล็กที่สุดนะครับของเครื่องนี้เนี่ยที่มันสามารถกำจัดได้เนี่ยได้เล็กสุดนะครับถึง ศูนย์ จุดศูนย์ศูนย์เจ็ด ไมครอนกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งก็เล็กกว่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า สองจุดห้า ไมครอนนะครับ กับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับ ลองคำนวณดูนะฮะว่ากี่เท่านะครับ แล้วก็ข้อดีของมันนะครับมีมากมายเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับเรื่องของการประหยัดค่าบำรุงรักษาครับ แน่นอนครับเครื่องนี้นะฮะมันไม่มีแผ่นกรองอากาศเหมือนกับเครื่องฟอกอากาศทั่วไปนะครับ มันจึงทำให้เราเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องเสียเงินซื้อแผ่นกรองอากาศตามรอบนะครับ แล้วก็ไม่มีระบบวงจรอะไรที่ดูซับซ้อนนะครับ มีการปล่อยประจุลบออกมาอย่างเดียวนะครับ แน่นอนเครื่องเสียนะครับ การบำรุงรักษาก็ค่อนข้างที่จะต่ำนั่นเองนะครับ แล้วก็ง่ายด้วยเช่นกันนะครับ ในขณะที่นะครับในเรื่องของเสียงนะครับ ก็มีเสียงที่เงียบมากๆเลยทีเดียวนะครับ เขาเรียกว่ามันเป็นเสียงที่เขาเรียกว่า buzzing sound หรือว่าเป็นเสียงที่แบบหึงแบบขนาดเบาๆนะครับ ไม่ได้เสียงแบบรบกวนการใช้ชีวิตประจำวันหรือว่าการหลับพักผ่อนของเรานะครับ เพราะว่าเครื่องนี้นะครับก็จะปล่อยแค่ประจุลบผ่านออกมาทางเข็มปล่อยประจุที่อยู่ด้านบนของตัวเครื่องเท่านั้นเอง ไม่ได้มีพัดลมดูดอากาศอะไรใด ๆ อยู่ในตัวเครื่องเลย เพราะปกติแล้วเนี่ยพัดลมดูดอากาศของเครื่องฟอกอากาศทั่วๆไป ยิ่งถ้าเราเปิดเบอร์แรงระดับที่สูงเท่าไหร่เสียงก็จะดังมากยิ่งขึ้นเท่านั้นเป็นเงาตามตัวนั่นเองครับสำหรับข้อดีอีกหนึ่งข้อนะครับสำหรับเครื่องฟอกอากาศประจุลบนี้นะครับนั่นก็คือในเรื่องของการประหยัดไฟครับ เครื่องนี้เนี่ยผมได้ทดสอบแล้วนะครับ มันมีการกินไฟนะครับสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สี่จุดหก วัตต์เท่านั้นเองนะครับ น้อยกว่า ห้า วัตต์อีกนะครับ เรียกได้ว่าน้อยกว่าหลอดไฟ แอล อี ดี ขนาดเล็ก หนึ่ง หลอดอีกนะครับ ถ้าเราเปิดนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เปิดทั้งวันทั้งคืนนะครับ ใน หนึ่ง เดือนเนี่ยเราจะเสียค่าไฟไม่เกิน ยี่สิบ บาทต่อเดือนเท่านั้นเองครับ ถ้าสมมติลองเทียบกับเครื่องฟอกอากาศเครื่องใหญ่นะครับที่มีแผ่นกรองอากาศนะครับ จะต้องมีอย่างต่ำประมาณ ห้าสิบ บาทแล้วนะครับ นี่คือข้อดีของมันคือประหยัดไฟมากๆ แล้วก็เปิดได้นานอายุการใช้งานยาวนานอย่างแน่นอนครับ และอีกหนึ่งข้อนะครับที่เป็นข้อสุดท้ายนะฮะตัวเครื่องของมันเนี่ยสามารถวางเป็นเฟอร์นิเจอร์ประดับตกแต่งบ้านหรือออฟฟิศของเราได้ด้วยเช่นกันนะครับด้วยรูปทรงที่เขาเรียกว่าดูทันสมัยนะครับ มีตรงด้านล่างตรงนี้เนี่ยมันเป็นอะคริลิกใสนะครับ แล้วก็มีแสงมีหลอดไฟ แอล อี ดี ซึ่งสามารถที่จะปิดได้ด้วยนะครับ มันส่องลงมาจากข้างบนเนี่ยมาสะท้อนกับพื้นเราพอดี ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเฟอร์นิเจอร์ที่เอาไว้ช่วยประดับบ้านหรือว่าออฟฟิศสำนักงานของเราได้เป็นอย่างดีอีกด้วยเช่นกันครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูกันต่อนะครับว่าวิธีการใช้งานมีความยุ่งยากมากน้อยแค่ไหนนะครับ การประกอบเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันต่อได้เลยครับ มาดูกันในส่วนของอุปกรณ์นะครับที่ให้มาภายในกล่องผลิตภัณฑ์นะครับว่ามันมีอะไรมาให้บ้างนะครับ ก่อนอื่นนะฮะผมขอสารภาพกันก่อนนะครับว่าถ้าเห็นอุปกรณ์เหล่านี้วางบนโต๊ะแบบนี้ โดยที่ไม่รู้มาก่อนว่ามันคืออะไรเนี่ยผมไม่มีทางรู้แน่นอนว่าอุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยมันเอาไว้ทำอะไรกันแน่นะครับ แต่พอดีตอนนี้รู้แล้ว ก็จึงขอมานำเสนอมาแสดงให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะครับ ขอเริ่มจากอุปกรณ์ชิ้นแรกกันก่อนนะครับนี่ครับขอยกขึ้นมาเลยนะฮะนี่คือตัวสร้างประจุไฟฟ้าลบนั่นเองนะครับนี่ครับหรือว่าตัว negative ion generator นะครับด้านบนตรงนี้นะครับจะสังเกตว่ามี นี่ครับมีเข็มนะครับเนี่ยถ้าซูมไปใกล้ๆนะครับเนี่ยเห็นชัดเจนนะครับ เป็นเข็มเขาเรียกว่าเข็มโคโรนานะครับหรือว่า Corona Needles นะครับมีอยู่ทั้งหมด สาม เข็มด้วยกัน ในขณะที่ด้านล่างของมันนะครับ จะสังเกตเห็นมันจะมีจุดอยู่ สี่จุดสี่ มุมเห็นไหมครับ ตรงนี้เนี่ยคือไฟ แอล อี ดี นะครับจะปล่อยออกมาเป็นสีน้ำเงินนะครับ ก็จะปล่อยลงมาข้างล่างนะครับ ก็ไม่ได้มี ประโยชน์อะไรใด ๆ ต่อการฟอกอากาศนะครับ เพื่อความสวยงามเฉยๆนะครับ มันจะส่องลงไปที่ไหนครับ ส่องลงไปตรงนี้ครับ คือตรงนี้เนี่ยนี่คือฐานเครื่องครับ ฐานเครื่องแบบ อะคริลิกนะครับอะคริลิกแบบใสนะฮะทรงกระบอกเหมือนกันนะครับ ซึ่งตัวฐานเครื่องเนี่ยก็จะมีสายไฟนะครับเนี่ย แบบนี้เลยนะครับ ก็จะยึดติดกับตัวฐานเลยนะครับ ไม่สามารถดึงออกมาได้นะครับ มันจะยึดตรงนี้เลยนะครับ ชัดเจนนะฮะ ออกไปนะครับ สายไฟก็ยาวประมาณเกือบเกือบสองเมตรนะครับ บวกกับอีกชิ้นหนึ่งนะฮะนี่คือชุดอะแดปเตอร์แปลงไฟนะครับนี่ครับ ก็จะรองรับไฟนะครับ แรงดันไฟฟ้าระหว่าง ร้อย ถึง สองร้อยสี่สิบ โวลต์นะครับ พูดง่ายๆ คือใช้ได้ทั่วโลกเลยนะครับ สายไฟให้มาอีก เกือบเกือบสองเมตรเช่นกันนะครับ รวมกัน สอง อันนี้นะฮะสายไฟเนี่ยยาวประมาณ สี่ เมตรกันเลยทีเดียวนะครับ ถือว่าไม่ธรรมดานะฮะยาวเฟื้อยเลยนะครับ แล้วก็อันนี้ฮะนี่คือสวิตช์เปิดปิดเครื่องนะครับ ซึ่งจะเป็นสวิตช์แบบ สอง จังหวะนะครับ คือจังหวะแรกเนี่ยเอาไว้เปิดเครื่องนะครับ อีกจังหวะหนึ่งก็คือเครื่องก็ยังเปิดอยู่ แต่จะเปิดหลอดไฟ แอล อี ดี นะครับมาด้วยนะฮะเพื่อความสวยงามประดับประดาตกแต่งห้องให้สวยงามนะครับ ส่วนนี้คืออะไรนะครับ อันนี้คือเขาเรียกว่า particle collector นะครับ หรือว่าตัวดักจับอนุภาคนั่นเองนะครับ นี่ครับวิธีการติดตั้งก็ง่าย ๆนะครับ เอาไว้นี่ครับครอบลงมา ที่ส่วนหัวเนี่ยเสร็จแล้วนะครับ เรียบร้อยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะต่อแบบลักษณะนี้นะครับ ต่อเข้าสวิตช์ไฟ แล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งก็จะต่อเข้ากับ อะแดปเตอร์นะครับ แล้วก็ไปเสียบปลั๊กเปิดเครื่องใช้งานได้เลยนะครับ ผมเองนะฮะในฐานะคนรักฟุตบอลคนหนึ่งนะครับ ผมคิดนะครับแวบแรกเลยผมคิดว่ามันคือสนับแข้งนะครับ จริงๆไม่ใช่นะฮะ จริงๆแล้วนะครับตัวนี้เนี่ยเขาเรียกว่าตัวป้องกันไฟฟ้าสถิตนะครับ เนี่ยมันจะมาครอบตรงตัวดักอนุภาค หรือว่า particle collector ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งก็ต้องประกอบให้เรียบร้อยเสียก่อนนะครับ ส่วนอื่นๆนะครับ ก็นี่ครับ นี่คือ เออ หนังสือคู่มือการใช้งานเครื่องนะครับ เป็นชุดเอกสารประมาณนี้แล้วก็ตรงนี้ครับให้ตัวแปรงทำความสะอาดเข็มโคโรนามาด้วยนะฮะนี่ครับวิธีทำความสะอาดก็คือ นี่ครับปัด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 แถวๆนี้แหละนะครับ เนื่องจากเข็มโคโรนานี้ห้ามโดนน้ำห้ามเปียกน้ำนะครับ เป็นข้อควรระวังอีกหนึ่งอย่างนะครับ นี่ครับเมื่อเราประกอบเสร็จแล้วนะฮะเราก็จะได้อุปกรณ์ที่หน้าตาแบบนี้นะครับ แบบนี้เลย เสร็จแล้วครับ เสียบปลั๊กพร้อมใช้งานได้เลยนะครับ เมื่อเสียบปลั๊กเสร็จแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะเปิดเครื่องใช้งานได้เลยนะครับ การเปิดเครื่องครั้งแรก กดปุ๊บนะครับ นี่คือเปิดเครื่องแล้วนะครับ แต่ถ้าสังเกตดูดีๆ เราจะไม่เห็นมีความแตกต่างอะไรเลยนะครับ ยกเว้นนี่ครับด้านบนตรงนี้นะฮะ เราจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีไฟสีน้ำเงินอยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือไฟแสดงสถานะการทำงานของตัวเครื่องนี้นะครับ ว่าตัวเข็มโคโรนาเนี่ยที่อยู่ด้านบนทั้งสามเข็มทำงานเป็นปกติดีอยู่หรือเปล่านะครับ ถ้าแสดงแบบนี้แสดงว่าทำงานเป็นปกติดีนะครับ เท่านี้เองฮะ แต่ถ้าสมมุติว่ากดอีกหนึ่งครั้งนะครับ จะสังเกตเห็นว่านี่ครับมีไฟนะฮะ แอล อี ดี นะครับส่องลงมานะครับ อย่างที่ผมอธิบายไปมันส่องลงมา มันอยู่ข้างใต้นี่แหละ ใต้ตัวปล่อยไฟฟ้าประจุลบนี่แหละนะครับ อยู่ข้างใต้แล้วก็ส่องลงมานะครับ ผ่านตัวฐานที่เป็นอะคริลิกทรงใส ทรงกระบอกแบบใสแบบนี้นะครับ ก็จะสวยงามไปอีกแบบนะครับ ความรู้สึกตอนนี้นะครับ ไม่ได้รู้สึกอะไรเลยนะครับ แต่ว่าแต่ว่าถ้าสมมุติว่าผมเอานิ้วเนี่ย มาอังไว้แบบนี้นะครับ หรือว่าเอาฝ่ามือมาอังแบบนี้นะครับ จะรู้สึกว่ามันมีลมออกมาเหมือนกันนะครับ เป็นลมอ่อนๆนะครับ อยู่แถวแถว เหนือเข็ม โคโรนาตรงนี้นะครับ เครื่องนี้นะครับ เขาแนะนำให้ใช้แบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เปิดไปเลยนะฮะ ทั้งวันทั้งคืนนะครับ โดยฝุ่นละอองหรืออนุภาคขนาดเล็กต่างๆเนี่ยเขม่า ควันนู่นนี่นั่นนะครับ มันจะลอยมาติดอยู่ตรงตัวดักอนุภาคตรงนี้นะครับ ที่เรียกว่า particle collector ตรงนี้นะฮะ แล้วเราเนี่ยสามารถที่จะถอดมันนะครับ อย่างที่ผมแสดงการประกอบให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะฮะ เราสามารถที่จะถอดออกมันได้ง่ายๆด้วยเช่นกันนะครับ ไปล้างทำความสะอาดด้วยน้ำได้สบายๆเลยทีเดียวครับ ในส่วนของประสิทธิภาพการทำงานของเครื่องนี้นะครับ จริงๆแล้วมีผลทดสอบต่างๆ ผ่านทางแลบนะครับ หรือสถาบันต่างๆ เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยนะครับ ผมได้สรุปเอาไว้แล้วนะครับ บนรีวิวบนเว็บไซต์ Thanop ดอท คอม นะครับ เข้าไปอ่านเพิ่มเติมได้เลยนะฮะ จริงๆแล้วมีเยอะมากๆ แล้วก็ได้ผลจริงๆนะครับ แต่เนื่องจากผมไม่ได้มีอุปกรณ์ที่เอามาทดสอบเชื้อโรคปริมาณเชื้อโรคในอากาศต่างๆนะครับ ก็ต้องใช้หลักทางวิชาการผลการทดสอบในการอ้างอิงนะครับ จะดีที่สุดครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับการรีวิวเครื่องฟอกอากาศ LightAir IonFlow Evolution เครื่องนี้นะครับสำหรับข้อดีนะครับผมพูดมาหมดแล้วนะครับ พูดมาเยอะแล้วนะฮะสำหรับข้อเสียมาดูกันบ้างนิดหน่อยนะครับ ก็คือตัวเครื่องนี้เนี่ยเวลาเข็มปล่อยประจุลบเนี่ยมันทำงาน เราอาจจะไม่รู้ว่ามันทำงานหรือเปล่า ซึ่งเราจะต้องลุกมาดูตรงนี้ครับ มันจะมีเป็นไฟ แอล อี ดี สีน้ำเงินบอกอยู่นะครับ ว่าเครื่องนี้ทำงานอยู่หรือเปล่านะครับ ในขณะที่อีกหนึ่งเรื่องนะครับก็คือเครื่องนี้ต้องวางแบบกลางห้องแบบนี้นะครับ กลางห้องแบบนี้ซึ่งก็ บางทีเนี่ยก็เข้าใจนะฮะว่าบางหลังเนี่ยอาจจะมีพื้นที่ที่ค่อนข้างจะมีความจำกัดมีข้อจำกัดอยู่นะครับการวางกลางห้องอาจจะเป็นเรื่องลำบากนิดนึงอย่างผมเนี่ยมาวางตรงนี้อาจจะต้องมีนี่ฮะสายไฟมันต้องระยงระยางขึ้นมาพอสมควรกันเลยทีเดียว ซึ่งก็ต้องเก็บสายไฟให้ดีๆอาจจะไปซ่อนเอาไว้ใต้พรมบ้างอะไรบ้างแต่ว่าทางเครื่องนี้เขาก็ให้สายไฟมายาวเหมือนกันนะครับเกือบเกือบสี่เมตรกันเลยทีเดียวซึ่งก็ถือว่าเป็นข้อดีในข้อเสียนะฮะซึ่งก็โอเคครับไม่เป็นไรฮะรับได้สำหรับช่องทางการสั่งซื้อของเครื่องนี้นะฮะก็สามารถดูได้จากบนหน้าจอที่แสดงอยู่ตอนนี้ได้เลยครับ สำหรับในคลิปนี้นะฮะทาง Thanop ดอท คอม ก็คงจะต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ